หา4ประตู top ๆสักคันหนึ่งครับ ต้องรุ่นนี้เลย สวัสดีครับ แม็กนะครับ จากช่อง Mcford นะครับ วันนี้แม็กมีกระบะ 4 ประตูนะครับ DBL Wildtrak 6AT เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันได้สักพักนะครับ กับรุ่น Extra Pack นะครับ เราเปิดกันมาด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 1,104,000 บาทครับ เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมรอบคันนะครับ ว่าหน้าตามีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันครับว่าหล่อขนาดไหนกับ Wildtrak 6AT Extra Pack ครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีเทากาไฟตัดสีดำหล่อๆแบบนี้ พร้อมกับโลโก้ Ford FORD นะครับ มาต่อกันที่ไฟหน้าบ้าง Multi Reflector LED ครับ หรือว่า C-Clamp นะครับ จะไปไฟ Daytime นะครับ ที่ส่องเวลากลางวัน มีไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำ จะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกครับ เป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้จะแปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ signature ของรุ่นนี้นะครับ ก็คือกันชนหน้านะครับ ที่เป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทากาไฟนั่นเองนะครับ เรียกว่าหล่อมากๆสำหรับรุ่น Extra Pack นะครับ ห่วงลากจูงนะครับ มีให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับฝากระโปรงนะครับ ลวดลายแบบ power dome นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถกัน ซุ้มล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ เป็นสีดำด้านนะ ช่วงล่างครับ ปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงได้ดิสเบรกถึง 4 ล้อเลย โช้คอัพเป็น 2.0 monotube มาดูครับว่าจุดนี้มีการเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง ล้อแม็กครับล้อนะครับจากสีโครเมียมที่เป็นตัว Wildtrak นะครับตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับลวดลายของแม็กก็มีการเปลี่ยนไปนะจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ครับซีรีส์ยางจะเป็น 255 65 R18 ครับ เรียกว่าเพิ่มความหล่อเพิ่มความดุให้กับเจ้า Wildtrak Extra Pack เลยนะครับ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็กระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับมีไฟ LED ครับที่ข้างกระจกนะครับ ให้มาเต็มอยู่แล้วนะครับ ส่วนฟิล์มนะครับเลือกได้เลยนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันนานถึง7ปีเต็มเลยนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ 40 60 80 แล้วแต่ลูกค้าต้องการ ด้านบนครับ signature ราวหลังคาสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะบรรทุกของได้จริงนะครับ ในขณะรถวิ่งนะครับได้ 80 กิโลแล้วก็ในขณะจอดนะครับได้ถึง 250 กิโลเลยนะครับ นี่ระบบ Smart Keyless ครับ เพียงแค่มีกุญแจรีโมทอยู่กับตัวนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดนะครับ แล้วก็ล็อกรถนะครับ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสอ่ะมาดูกันที่สติกเกอร์บ้าง คันนี้ครับมีการเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Wildtrak ที่ข้างประตูนะครับทำให้ความหล่อนะครับ แล้วก็บ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาว่ารุ่นนี้คือ Wildtrak นั่นเอง ที่เหยียบด้านข้างตัวรถครับสีดำด้านนะครับเดิมๆจากโรงงานเลย มาต่อกันที่ด้านหลังกันครับ sport bar หรือที่เรียกกันว่า roll bar นะครับเป็นสี two-tone สีเทากาไฟตัดสีโครเมียมนะครับตัวนี้บรรทุกของมัดของได้จริงนะ เป็นตัวที่มากับตัวรถแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆนะครับ ฝาถังน้ำมันแบบ pop-up ครับตัวนี้นะเพียงแค่ปลดล็อกรถนะครับหรือว่าตัวล็อกรถเนี่ยตัวฝาถังนะครับก็จะสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะครับดังนั้นเด็กปั๊มชอบมากๆนะช่วงล่างครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Ford ของเรานั่นเองนะครับช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้คที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับช่วยให้ทุกการขับขี่และการทรงตัวของลูกค้านะครับ smooth มากๆนะครับที่เหยียบด้านข้างตัวรถครับรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายครับ ตัวนี้ก็เป็น LED ผสมไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงมือเปิดครับตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของการล็อกฝาท้ายได้นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้าย Easy Lift หรือฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองนะครับโลโก้ Ford มีให้นะครับมีตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Wildtrak ครับกล้องมองหลัง sync กับหน้าจอนะครับด้านในนะครับ ก็เรียกว่ามีเส้นกะระยะให้นะครับ ปั๊มคำว่า Ranger ครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นสีเทากาไฟตัดสีดำด้านนะครับยางอะไหล่มีให้ มาดูในส่วนของฝาท้ายนิดนึง ฝาท้ายจะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ มือเดียวได้เลยนะ ช่องชาร์จไฟยังมีให้ครับ พร้อมกับติดตั้งในส่วนของ liner แท้ของทาง Ford ให้อยู่แล้วนะครับ นี่ ชาร์จไฟได้ถึง 230 โวลต์เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันนิดนึงนะครับ เราได้แอร์แบ็กมาถึง 7 ลูกเลยนะครับ พร้อมกับเบาะคู่หน้านะครับ แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เรียกว่าในตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายด้วยได้สีเหลืองหรือสีส้มนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็น signature ของรุ่น Wildtrak เลยนะครับ มาดูกันที่พวงมาลัยบ้าง พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะครับ สิ่งที่มากับพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ก็คือระบบ cruise control นะครับ หรือว่าล็อกความเร็วนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอด้านหลังขนาด 8 นิ้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของจอกันบ้าง จอนะครับนี่หน้าจอใหญ่โตขนาด 12 นิ้วนะ รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ Air Auto มีให้นะครับ มี Type C มี USB พร้อมกับ Wireless Charger ที่ใช้แบบไร้สายด้วยนะครับ หัวเกียร์กันบ้าง หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น 6 สปีดครับ เบรกมือไฟฟ้า ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดนะครับ เพิ่มระบบ Start Stop เข้ามาด้วยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ กระจกตัดลดแสงจากรถคันหลังครับ พร้อมกับช่องเสียบ USB ให้มาเต็มนะครับ เรียกว่าใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับอย่างที่ลูกค้าทราบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดพิเศษนะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของโปรนะครับ ชุดแต่งหล่อรอบคันนะครับ ก็มีให้ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สามารถทักหรือโทรมาได้ที่เบอร์ 082-002-0511 นะครับ ยินดีนะครับให้บริการนะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจรถนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวมาติดต่อกลับไปยังวันนี้ ก่อนจากกันครับฝาก Wildtrak นะครับ 6AT Extra Pack คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ